ちちちまちま道のちましちちちま。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม UMA นั่นเองซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปดูกัน
Al fondo hay sitio. Hoy,
แหม
8:40 de la noche, en América.
ภาษาสเปน อ่านไม่ค่อยจะเข้าใจฟังไม่รู้เรื่อง ขนาดเรื่องเป็นภาษาอังกฤษยังมีเสียงภาษาสเปนอีกเหรอ อ๋อ Restore power เพื่อไปทำให้ไฟติดนะ เป็นเข้าไป space คลิกซ้ายคลิกขวา E Q F เปิดตรงไหนวะ ไหนวะน่ะ โอ้ยเหี้ยกูตกใจหมด เปิดตู้ไงว่ามันแกกลัว อ๋อกด E เมื่อกี้ยังไม่เปิดไม่ได้ เอา อ๋อ โดนเตะกระป๋อง Restore the power อะไร ได้ไหมอุ้ย อะไรล่ะ ทำให้ตกใจดิ ว่าไอ้พวกเครื่องปั่นไฟนี่น่าจะอยู่ข้างนอก แต่ที่ไม่ได้ด้วย แล้วมัน restore ตรงไหนเอ่ย แฮงไปดูของคนอื่นมา การจะหาเครื่องปั่นไฟคือ หาตรงนี้ไหมคือมันไปต่อได้อีก มองไม่ค่อยจะเห็น โอ้นี่ไง อ่าฮะ ไอ โอ้ กลับไปพัก แหมมืดซะด้วยอ่ะ มืดสาด้วยอ่ะ ไฟติดเหรอทำไมมองไม่เห็นไฟ อ่า นี่ขั้นแรกอุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ investigate สำรวจ สำรวจทั้งที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวกลับไปเช็คไฟฟ้าก่อนนะ โอ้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 ย เอาเหมือนถล่มไปแล้วไปที่กระท่อม ฮะ อ้าวหูมืดเจียมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ Inform your superior อ๋อแจ้งผู้บังคับบัญชา ก็คือโทรโข่งอะดิ แล้วอะไรวอลกี้ทอกกี้เออ โทรโข่งบ้านดิ นึกว่าให้ตามเสียงไปซะอีก แล้วแจ้งผู้บังคับบัญชา แป๊บสิตะโตเดี๋ยวตัวหาอะไรเข้ามา
Any problem, Fernando? Wait, wait, wait. I can't hear you. Blurs Enterprise.
หนีไปนะ please โอ้ย เอาปิดทำไมอ่ะกูยังไม่ทันได้เข้าเลย โอ้โห หนียังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ผีกระสือ โอ้โหนี่ไง เหมือนไกลตัวที่อยู่ตรงนั้นเลย ซาเลียคืออะไรวะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ